สงสารน้องมากค่ะ อย่า เหมือนมีอะไรจะบอกแม่ โอเค โอ้ อย่าแม่จะทำอะไรให้หนูได้ลูก ร้องแต่เมื่อคืนเนี่ย อย่า ร้องแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ ทางออกไป เข้าส้วมก็เปิดให้นะหน้าต่างเนี่ย เปิดให้นะคะ พ่อก็ออกมาสำรวจแล้วเมื่อคืนเนี่ย โอ้ น้องเขาไม่สบายเนี่ย ถ้าเงี้ยวอย่างเงี้ยจะรู้เลยว่าไม่สบายเนาะลูกเนาะมามามาโอ้มามาหาแม่มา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 ลูกมา มันจะบอกอะไรมามาลูก มันจะบอกอะไรมามา อย่า เห็นพ่อเขาบอกว่าส้วม ก็ทำความสะอาดให้นะ ไหนดูซิ ไหนดูซิลูกไหนดูซิให้มาม่าดูซิโอ้ จะฟ้องเหรอคะโอ้ส้วมเต็มส้วมเต็มโอ้พ่อเขาบอกว่าส้วมไม่เต็ม โอ้อยากเข้าส้วมอยากเข้าส้วมลูก โอเค โอเคโอ้อยากให้พาเข้าส้วมเนาะ อื้อออกซะอื้อออกซะ โอ้ โอเค อือ อือ เห็นไหมนั่น สงสัยไม่สบายจ้ะ ไม่สบายเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็จะมีการร้องเหมือนเด็ก โอเค เสร็จยังลูกไป ไปได้โอ้หายยัง หายยัง ตัวนี้มาให้กำลังใจพี่ชายโอ้ซูกิก็มาลูก โอ้ นี่แน่ ซูกินั่งดูแล้ว โอ้ ซูกิก็ไม่ได้นอนเมื่อคืนเนี่ย น้องนิ้นสั่น กวนตลอดเลย ใช่ไหมลูก ฮะ นิ้นสั่นกวนทั้งคืนใช่ไหม รู้เลยว่าแมวไม่สบายไหนล่ะ ให้แม่ดูสิ อ๋อ กินข้าวแล้วทีนี้ขี้ออกแล้วกินข้าวได้แล้วเมื่อก่อนไม่กิน โอ้เป็นอะไรวะเนี่ย หืม ที่กินข้าวแมวก็ต้องเอามาไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าแมวเขาจะรู้สึกปลอดภัย โอ้กินข้าวได้แล้วทีนี้ ไม่ร้องนะ คงหายแล้วมั้งเดี๋ยวแม่จะออกไป ทำความสะอาดส้วมให้ กินข้าวได้ละดีขึ้นละ โอ้ยนี่แหละค่ะ น้องเขาไม่สบาย พอได้คนปลอบใจแบบแม่ปลอบใจให้เขาก็ผ่อนคลายเห็นไหมคะ เขาไม่ยอมกินข้าวแต่เมื่อวานเนี่ย ตอนนี้เขากินข้าวได้ละ ใครมาวะ สุกี้ก็มาเยี่ยม เอ้าวิ่งไปแล้ว วิ่งไปไหน น้องอิ่มแล้วสบายตัวแล้วจ้ะ อย่า อิ่มแล้วสบายตัวแล้ว มาหาแม่มาเร็ว หนูสบายขึ้นยัง สบายตัวแล้วค่ะนอนอาบแดดแล้ว นิ้นสั่นนอนอาบแดดแล้ว โส อย่าแน่ ไปไหนอีกไม่ให้แม่จับเลยเหรอ จะไปกินอีกแล้วอ้วนเอ้ยไปกินอีกแล้ว ไปกินอีกแล้วไปมองแต่กับข้าวนะ มองกับข้าวอีกแล้วนั่น